สวัสดีครับ เจมอาร์ตโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับของขายที่กับเกี่ยวกับธีมการแข่งขันนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่ เห็นคนขอเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือตัวหมัดอัพเวลนั่นเองนะครับ เป็นหมัดที่ปล่อยมาช่วงการแข่งขัน Free Fire World Series นะครับ ปีอะไรวะ สองพันยี่สิบ สอง นะครับ ใช่ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทย ตอนนั้นก็จะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไทยก็ได้แชมป์อีกแล้ว นะ โอเค นอกจากหมัดแล้วก็ยังมีของอื่นๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็หมัดเนี่ยมันไม่ได้มาแค่แบบกิจกรรมหมัดอย่างเดียวนะครับ มันจะมีกิจกรรมอื่นพ่วงมาด้วยก็เป็นกล่องโทเค็นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ สำหรับกิจกรรมหมัดเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ไม่ใช่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ แปดถึงยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็น แปดถึงยี่สิบเจ็ด นั้นจะเป็นกล่อง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ากล่องมันมีอะไร มันคืออะไรนะครับ แปดถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็น หมัด อัพเวลนะครับ มาในกิจกรรม กระชาลังผึ้งแบบนี้นะครับ กระชาลังผึ้ง ก็การสุ่มหนึ่งครั้งอยู่ที่ สิบห้า เพชร หกครั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เพชร เห็นพี่มองทางนั้นไม่ใช่ก็จดไว้นะครับ หนึ่งครั้ง สิบห้า หกครั้ง เจ็ดสิบห้า นะครับ ของข้างในที่เด็ดๆเนี่ยจะมีอยู่ ห้า อย่างด้วยกันนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนดีกว่านะครับ อันแรกก็จะเป็น skin ระเบิดนะครับ มังกร skin ระเบิดมังกร ระดับสีส้ม นี่ตัวนี้ อ่า ดาเชนเมอร์ซี่ นี่นะครับ ปาไปก็จะเป็นมังกร ดวงดีก็ได้จากตู้นะครับ ดวงซวยก็ ยี่สิบห้า โทเค็นนะครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นตัวเคียวนะครับ เคียวตัวนี้ระดับสีม่วงนะครับ ชื่อ Astro Ton นะอันนี้เท่ ความจริงพี่ว่าเท่กว่าสีทองมั้งอันนี้ เอฟเฟกต์มันสวย เป็นแบบเหมือนไฟผสมกาแล็กซี่ ดวงดีก็ ในตู้ ดวงสวยก็ สามสิบห้า โทเค็นเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเลย ต่อมานะครับ อันที่สาม อันที่สามเนี่ยจะเป็นตัวชุดผู้หญิงนะครับ ชุดนี้ต้องบอกว่าเคยแจกฟรีนะครับ เคยแจกฟรี แล้วก็อันนี้เอามาขาย ก็เอาจริงๆชุดฟรีมาขาย ชุดขายไปแจกก็เป็นเรื่องปกตินะครับ น้องก็วนกันไปวนกันมานะครับ คนที่เล่นฟรีก็ได้ฟรีไปนะครับ ใครไม่เล่นก็อยากได้ก็มาซื้อ ส่วนของขายแล้วบางทีแบบเอาไปแจกก็เราซื้อก่อนแล้วก็ใช้ก่อนนะครับ อวดก่อนได้นะ ชุดอยู่ไหนวะ ไม่เจอเลยบูย่าสองพันยี่สิบเอ็ด อ๋อ อันนี้มันชุบยุค ชุด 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 อ่า เลยจริงด้วย จะเป็นชุดสีแบบอืมแสบตาสีเงินเงินน่าจะแล้ว ชุดเบฟอนการ์เดียนนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเออใช่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Free Fire Series อันนี้จัดที่สิงคโปร์นะครับ จะดูเป็นแบบแนวอนาคตหน่อยๆนะสำหรับเซตนี้ มีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือเสื้อ มีโลโก้ Free Fire Series ไว้ด้วยนะครับ ที่สองเป็นกางเกง สามเป็นรองเท้า แว่นตาเท่ เป็นแบบแว่นแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็ หมวกนะครับ พร้อมทรงผม สุดท้ายเป็นการแต่งหน้านะน้องปากม่วงตัวนี้ อันนี้ก็ ดวงดีก็ <coughs> ในตู้ ดวงซวยก็ ห้าสิบห้า โทเค็นนะครับ ส่วนอย่างที่สี่ที่บอกว่าเป็นของแบบเด็ดๆนะครับ ก็คือตัว หมัด หมัดอัพเวล นี่ <coughs> หมัดอัพเวลเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าเลเวลด้วยกันนะครับ พี่มีสองอันไม่ต้องแปลกใจแอปมา test เคยติดมาสองอันนะครับสำหรับหมัดนี้ โอเค หมัดนี้นะครับ จะเป็นหมัดแรกและหมัดเดียวตอนนี้ตอนนี้นะที่มีการอัพเวลได้นะครับ ที่เลเวลหนึ่งก็คือจะมีโมเดลใหม่เป็นแบบเหมือน กรงเล็บมังกรนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการโจมตี ครับ นี่มันจะเปลี่ยนท่าต่อยนะเป็นแบบนี้แทน เลเวลสองนะครับ โมเดลก็จะแรงแบบมีแสงมากขึ้น มีเอฟเฟกต์มากขึ้นเห็นปะ แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนปะทะ <coughs> จะเท่มากขึ้น นี่ ก็คือตอนที่เราต่อยศัตรูอ่ะจะเหมือนแบบเขาโดนแบบมังกร ข่วน <coughs> แล้วก็มี ability เปิดการสั่นจอเมื่อ กำจัดศัตรู อันนี้แล้วแต่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ก็คือเหมือนกับ เวลาที่เราจัดการศัตรูจอจะปุ้มสั่นขึ้นมาอะไรแบบนี้ ที่เลเวลสามนะครับ อันนี้จะได้สองอย่าง อันแรกคือเป็นแถบชื่อตอนสังหารนะเหมือนแบบ กรงเล็บมังกรปาดไป ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเอฟเฟกต์ตอนสังหารนะครับ ก็เป็นแบบตีมังกรเหยียบมาปั้งโดนตีนเหยียบไปซะอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่าตีนก็คงไม่สุภาพ กรงเล็บมังกรอ่ากรงเล็บมังกรเหยียบ ผมบอกว่าไม่ค่อยเห็น <coughs> ใครสามารถทำได้หรอกนะครับ เพราะว่าการที่จะต่อยคนถือปืนเนี่ยก็ไม่ง่ายนะมันก็จะเท่มากตอนที่น้องต่อยเขาตายโดนแบบกรงเล็บ ทับศพลงมา ที่เลเวลสี่นะครับได้สามอย่าง อันแรกก็คือจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์โจมตีนะที่มันจะมีแบบแสงมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือจะมีท่าทางพิเศษท่าทางแบบมังกรไม่ โอ้ ต่อยปัง โคตรเท่ ชุบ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  แล้วก็อันที่สามคือเป็นเอฟเฟกต์ตอนวิ่งนะครับก็จะมีแบบแสงอยู่ที่ตัวอย่างนี้ เห็นปะ อยากหันข้างท่าให้ดูแล้วก็แต่ว่าขี้เกียจหาเดี๋ยวไปหาก็ได้ ส่วนที่เลเวลห้านะครับเลเวลสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์โจมตีเพิ่มขึ้นมาแสงมันจะเยอะขึ้น เห็นปะ ตัวแสงเวลาโจมตีครับอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวโมเดล นะครับก็จะมีการเปลี่ยนโมเดล จากเลเวล นี้ นะจะเล็กๆหน่อยเป็นอันนี้ จะอลังการมากขึ้น นะครับ อันนี้ดวงดีก็ในตู้ดวงไม่ดีก็หนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็นนะครับหนึ่งหนึ่งห้าโทเค็น ส่วนของรางวัลอีกอันหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นของเด็ดนะครับก็คืออ่าน้องมีโอกาสที่จะได้ โทเค็นนะครับว่าน้องสามารถเอาโทเค็นหนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็นเนี่ยมาแลก ไอ้โทเค็นอัพเวลหมัดเมื่อกี้ได้นะครับ สองร้อยยี่สิบโทเค็นใช้หนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็นจากตู้แลกโทเค็นอัพหมัดสองร้อยยี่สิบโทเค็นซึ่งสามารถอัพเต็มได้เลยนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือ สมมติว่าสุ่มได้หรือมีหมัดแล้วหรือว่าสุ่มได้หมัดมาแล้วเนี่ยน้องโทเค็นเหลือนะก็โทเค็นเนี้ย ไปสุ่มเพิ่มนิดนึงให้ได้ครบหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็มาอัพหมัดได้หมดเลยเออครับ ส่วนไอ้ของอีกอันหนึ่งที่บอกว่ามาวันที่แปดถึงยี่สิบเจ็ดเป็นกล่องอะตัวกล่องเนี้ยมันจะราคาอยู่ที่สี่สิบโทเค็น อ่ะไม่ใช่สองร้อยยี่สิบไม่ถึงอัพเวลห้านะครับเวลห้าต้องสี่ร้อยสี่สิบโทเค็นนะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งไอ้ตัวกล่องนี้นะมันก็มีโอกาสที่น้องจะเปิดแล้วได้โทเค็นสี่ร้อยสี่สิบโทเค็นเลยก็คือแบบว่าเหมือนแบบจ่ายสี่สิบเพชรแล้วก็ อัพเวลหมัดได้เต็มเลยนะครับถ้าดวงดีถ้าดวงดีใช้คำนี้แล้วกัน สองกิจกรรมนะอันแรกเป็นตัว กาชารังผึ้งนะครับมีตัวหมัดให้อยู่แล้วก็มีตัวแบบที่แลกโทเค็นให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบได้โทเค็นมาเกินๆอะไรแบบนี้อันที่สองจะเป็นกล่องโทเค็นนะครับ ซึ่งใช้คำว่ากล่องโทเค็นไหมเป็นกล่องแล้วกันเปิดออกมาจะได้โทเค็นอัพหมัดเออก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่แบบสองอันอะไรเงี้ยนะไปจนถึงแบบสี่สี่ศูนย์โทเค็นก็คืออัพได้เต็มเลยแล้วแต่ดวงเนาะนะครับราคาสี่สิบเพชรเนาะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย